ดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับรายการ Chris Delivery คุณผู้ชมค่ะรายการที่จะเสิร์ฟภาษาอังกฤษร้อนๆถึงบ้านคุณผู้ชมทุกคืนวันศุกร์นะคะ3ทุ่ม10นาทีนะครับช่อง5ปี7แล้วนะครับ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 ว้าวว้าวนี่วันนี้แข่งรับเชิญนะบอกไวเลยว่าคุณต้องชอบทำไมคะหล่อไวใสหน้าขบเพาะมากขอโทษนะครับคุณไก่ผมก็หล่อหัวใสเหมือนกันนะะออ มาหลายปีแล้วใช่มาหลายปีมากและน้องคนนี้จะบอกไว้เลยแขกรับเชิญงเราเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเขาเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วอพออย่างนั้นพระเอกเต็มตัวก็ต้องมาเจอกับนางเอกสิคะแล้วพบกันได้ไหมน้องเต๋าอแซททพ แล้วเพลงที่มากับเขานี่ต้องบอกเลยเพลงนี้นี่ล่าสุดเลยป่ะคะล่าสุดเลยครับเป็เพลงว่าสัญญารักครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ที่เต๋าเล่นเองครับอ๋อครับเรื่องนี้ไงที่บอกเป็นพระเอกเต็มตัวจากภาพยนตร์เรื่องประโยคสัญญารักครับตอนนี้น้องมีผลงานอะไรบ้างครับน้องเต๋าตอนนี้ก็มีภาพยนตร์ครับผมเรื่องประโยคสัญญารักแล้วก็ละครก็ใกล้จะออนแอร์แล้วครับเรื่อง คู่ปรับสลับล่างอีกเรื่องหนึ่งคือภาพยนตร์เรื่องเ l o ิ e Sutin f i ินสุโ o ยครับคุณเต๋าเนี่ยก็มีประสบการณ์เล่นละครเล่นหนังก็มาเยอะเลยนะครับดังนั้นผมว่าวันนี้ Speak Out นะครับต้องสนุกนะฮะแล้วก็มันแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เราไปดูช่วง Go Out ก,กันก่อนครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับซู p ปอร์เดอร์หรือว่ากองเชียร์เชลซีนะครับหนุ่มสาวคู่หนึ่งะฮะน่ารักมากกองเชียร์เชลซีเขาจะรู้จักภาษาเกี่ยวฟุตบอลกันหรือเปล่าวันนี้นะครับคำถามถามคุณว่าถ้าลูกฟุตบอลเนี่ยนะครับไปชนเสาเนี่ยภาษาอังกฤษจะเรียงยังไงครับระหว่างข้อ1 the ball hit the Saturday ชนเสานะกับข้อ 2, 2 the ball hit the post ตอบครับข้อ2ครับข้อสอนะครับ the ball hit the post ก็ต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเยี่ยมเลยนะฮะถ้านักฟุตบอลเนี่ยจะเปิดลูกบอลเข้ากลางครับเขาจะเรียกอะไรครับระหว่างข้อ1 open the ball กับข้อสองนะครับ cross the ball ครับ open the ball open the ball นี่เขาเล่นมุกนะฮะไม่ใช่นะครับที่จริงเขาเรียกว่า cross the ball นั่นเองใช่แบบเปิดลูกไงเปิดลูกเปิดลูกเข้ากลางไงใช่ไหมเปิดลูกซึ่งบางทีคนไหนไม่รู้ไงโอเคครับคุณสกิปครับ enjoy your time i n Thailand นะครับขอรับครับ enjoy your time i n Thailand นะครับ enjoy the game ขอบคครับโช่วงนี้ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่วิ้งไซส์ของสนามมาเลยนะฮะแล้วก็ บบนักบอลเชลซีทุกคนนะครับก็วิ่งลงมาแล้วเลยนะฮะ All the Chelsea players are on the pitch นะครับ on the pitch เรอยู่ในสนามแล้วนะฮะเราจะเห็นได้นะครับว่าฝั่งนู้นนะครับก็คือเดอะอัธจันทร์เนี่ยนะฮะซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า in the stands นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกราชมังคลาเขนั่งกันหมดแล้วนะฮะไม่ได้เปลายืนนะครับ stands ก็คืออัธจันทร์เนี่ย there's so many spectators เดี spectators ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็คือคนที่มาชมกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะฮะถ้าเป็น audience คือมาชมมหรสพนะครับแล้ว spectators ก็มาชมกีฬาตรงนี้เนี่ยนะครับแตวบ้านเรียกว่า near sellout c r o w d นะครับ sellout c r o w d ก็คือ เป็นกลุ่มคนค mm hmm. ที่มาดูชนเกือบขายหมดเลยเดียวครับผมแต่ตอนนี้นะฮะว่าเราพร้อมไปดูเกมนีกว่าครับผมกำลังจะคิกออฟนะครับ